ครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะจะเป็นรถขุดของ IHI IS 30 S-2 นะครับผมพบกับผมบริษัท CNP Tractor จำกัดครับผมเราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กนะครับแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผม ครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูรถในสต็อกของทาง บริษัท CNP Tractor เราก่อนนะครับ ครับผมสำหรับทางบริษัท CNP Tractor เราก็ยังมีรถขุดอีกจำนวน100กว่าคันทีเดียวเลยนะครับครับผมสำหรับวันนี้มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะจะเป็นรถขุดของ IHI IS 30 S-2 นะครับผมต่อมาคันนี้จะเป็นแท็กเหล็กสภาพสวยๆเลยนะครับผม แล้วก็บุ้งกีสวยๆนะครับ และทางบริษัทเราเปลี่ยนเล็บให้ใหม่เรียบร้อยนะครับผมสวยๆเลย ครับผมสำหรับคันนี้จะมีไฟมิดดันให้ด้วยนะครับ แล้วก็เครื่องจะเป็นเครื่องของ เครื่องดีเซล3สูบนะครับผมแล้วก็ปั๊มแห้งๆเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ครับผมสำหรับนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ สักครู่นะครับ 3,505 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ ครับผมและสำหรับคันนี้นะครับบูมจะเป็นกระบอกคู่นะครับแข็งแรง แข็งแรงแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม และทางบริษัท CNP Tractor เรานะครับ ได้ทำการเปลี่ยนเบาะให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ทางบริษัท CNP Tractor เราเก็บระบบให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบูชสลักเปลี่ยนเล็บนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนะครับกล่องต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนเบาะให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับช่วงล่างสวยๆเลยนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ 168,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ3ตัน 168,000 บาท 8,000 บาทหาได้ที่ไหนนะครับผม3ตัน 168,000 บาทครับครับผมสำหรับใครที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับสามารถมาดูรถได้ที่บริษัท CNP Tractor เรานะครับร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 23 นะครับผมตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ทางร้านเรายังมีรถขุดเล็กอีก100กว่าคันทีเดียวนะครับนึกถึงแมคโครเล็กนึกถึง CNP Tractor นะครับ และของแถมก็ยังมีเครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟนะครับผมแล้วก็ จักรยาน เครื่องตัดหญ้า แล้วก็เครื่องกวนดินนะครับผม5อย่างนี้สามารถเลือกได้1อย่างนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถจากทางร้านบริษัท CNP Tractor เรานะครับ แล้วก็จะมีชุดปัจแจให้ด้วยนะครับ ชุดปัจแจซ่อมบำรุงแล้วก็กระบอกอัจฉริยให้กับรถทุกคันนะครับที่ ซื้อจากทางร้านบริษัท CNP Tractor เราก็ให้ไปชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ของแถมเครื่องสูบน้ำต่างๆ อีกอย่างละ1รางวัลนะครับผม